สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเอิร์ธ Earth Sakura Film สำหรับวันนี้เอิร์ธจะพาทุกคนมาแปลแผ่นป้ายที่อยู่หน้าสถานีตำรวจตรงนี้นี่เองครับ ซึ่งเป็นแผ่นป้ายประกาศจับนะครับ ซึ่งมีรูปผู้หญิงคล้ายกับมากิ แล้วก็หน้าตาคล้ายกับผอนะครับผมผอคนเก่าอะนะ และก็เหมือนจะเป็นโจรนะครับ เราก็แคปภาพเขาไปเพื่อแปลภาษาเลยนะครับผม เราจะใช้ Translate ในการแปลนะครับ ซึ่งอาจจะผิดพลาดบางส่วนนะ ทางฝั่งผอคนเก่าเขาบอกไว้ว่า หากเห็นใบหน้านี้โทรหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับผม แล้วก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้ววิ่งหนี เอิร์ธก็งงเหมือนกันว่าเขากำลังหมายถึงอะไรนะ แบบว่าทำให้เรื่องมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่า แล้วเขาก็หนีไป ส่วนผู้ชายสองคนนะครับผม หากเห็นใบหน้านี้ให้โทรหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ เคล็ดลับการชี้ตัวของโจรนะครับ ร้านสะดวกซื้อและเคาะออกเสมียน เสมียนนี่คืออย่างไงเอ่ย เอิร์ธก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าบางช่องเนี่ย อย่างช่องพี่แตงกวานะครับผม เขาจะสันนิษฐานว่าโครงกระดูกที่อยู่ใต้ท่อระบายน้ำอาจจะเป็นสองโจรนี้ก็ได้ครับ ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ Earth Sakura Film ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ